สวัสดีค่ะท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่าประวัติอัตถจริยาภาวนาจิตของหลวงปู่เครื่องสุภัทโทวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษต่อจากคลิปที่แล้วดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ ลำดับต่อไปนี้ข้าพเจ้าได้เดินธุดงค์สืบต่อไป ถึงบางกระดาน เขตอำเภอแหลมงอบ แล้วปลงธุดงควัตรพักอยู่ วัดแหลมงอบ สามคืน แล้วเดินเข้าไปพักอยู่กับเจ้าคณะจังหวัดตราดหนึ่งคืน ท่านเจ้าคุณอ้อนวอนขอร้องให้อยู่จำพรรษาให้ที่วัดแหลมงอบ ผลที่สุดก็ไม่ได้รับสนองพระเดชพระคุณท่าน เพราะเรามีวัตถุประสงค์จะต้องเดินธุดงค์ไปต่างจังหวัดอีก จึงได้กราบนมัสการท่านเจ้าคุณ ขึ้นรถยนต์เข้าไปสู่ เขาวงเขตจังหวัดจันทบุรี ติดต่อกันกับเขตจังหวัดระยอง มีถ้ำอยู่ถึง แปดสิบ ถ้ำ แต่ละถ้ำมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์สดสวยงดงาม ข้าพเจ้าก็ได้ตั้งใจอธิษฐานนั่งสมาธิเจริญภาวนาพิจารณาด้านสติปัฏฐานสี่ คือ กายานุปัสสนา กายก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่บุคคลเราเขา ตลอดถึงเวทนา จิตตาธัมมานุปัสสี อารมณ์ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ทะเยอทะยาน อยากเป็นโน่นเป็นนี่ เพราะเป็นทาสแห่งตัณหา เมื่อมีสติตั้งมั่นอยู่เช่นนี้ ก็ปรากฏนิมิตเห็นงูใหญ่ตัวหนึ่ง เลื้อยเข้ามาที่เฉพาะหน้า แผ่พังพานแสดงอภินิหารเหมือนจะกัด นิมิตปรากฏชัดเกิดขึ้นที่ใจ ดังนี้ นั้นคืองูดูตัวยาวๆ ใช่ ตัณหาพาให้หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่รู้จบสิ้นทุกข์เป็นอาจิน แต่พระชินสีห์ผู้ตัดกิเลสตัณหา ให้ขาดด้วยบาทพระปัญญาปรีชาชาญนั้น คือ งู ดูให้ดีมีอยู่ที่ใจ ไม่ต้องลุ่มหลง คงเป็นมายาพาให้เข้าใจผิด มีฤทธิ์เหมือนงูทั้งนี้ ข้าพเจ้าได้ตั้งใจเจริญภาวนา ยึดเอาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ แผ่เมตตาจิตให้แน่วแน่เป็นอัปปนาสมาธิ พิจารณาอารมณ์ที่เกิดจากจิต นิมิตนึกขึ้นได้ พุทโธ พุทโธ พุทโธเอ๋ย ไม่เคยพบประสบการณ์ นิมิตปรากฏเกิดขึ้นแก่ใจ ให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะ ข้อนี้จะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของเราก็ไม่รู้ แล้วเราตั้งสติปัญญาทำจิตให้เข้มแข็ง เกิดความรู้ฉลาดขึ้นที่ใจ เห็นแจ้งด้วยปัญญาเหมือนแม้นแดนสวรรค์ อสิกรรมค่ะ เห็นแจ้งด้วยปัญญาเมืองแม้นแดน สวรรค์ โหสิกรรมอีกครั้งนะคะ เห็นแจ้งด้วยปัญญาเมืองแมนแดนสวรรค์ แสดงตัวลงมาปรากฏในที่เฉพาะหน้ามากระซิบที่หู เกิดสัมผัสโสตวิญญาณ ส่งเข้าไป ทางทวารกระแสจิต บอกให้เราเจริญภาวนาว่า พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังกันตัง ธัมมังกันตัง สังฆังกันตัง พุทโธพุทธะ พุทธัมมังธัมมัส สังโฆสังฆัส พุทโธเมสาหัสสะปาการัง มาบังถ้ำหน้าข้าพเจ้า ธัมโมเมสาหัสสะปาการัง มาบังถ้ำหลังข้าพเจ้า สังโฆเมสาหัสสะปาการัง มาบังถ้ำซ้าย และถ้ำขวาข้าพเจ้า พุทโธมาล้อม ธัมโมมาบัง สังโฆมาแวดล้อม มีจุติทินนา ยักขาปรายันติ พระคาถานี้เป็นของอินทราธิราช ประสิทธิ์ประสาทบอกให้เพื่อใช้ในทางปัดเป่าคุ้มครองป้องกันสรรพอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ศัตรูหมู่มารทั้งมวล เสนียดจัญไรภัยพิบัติ ผีปีศาจซาตานพญามารต่างๆ ไม่สามารถเข้ามาก้ำกายได้แก่บุคคลผู้เจริญเมตตาภาวนา ให้ใช้ภาวนาทุกวันทุกคืนดี อยู่ยงคงชาตรี แคล้วคลาดเกิดเป็นเมตตามหานิยม ทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ย่อมเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ได้เจริญภาวนา ทั้งได้บรรลุผลนิพพาน อิโตปรัง เบื้องหน้าต่อไปนี้ ข้าพเจ้าก็ได้ออกจากถ้ำภูเขาวง จังหวัดจันทบุรี เพื่อวัตถุประสงค์จะเดินทางไปสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีเพื่อนองค์หนึ่งชื่อพระมหาบุญ ได้นัดหมายกันที่วัดป่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ว่าใครได้ที่สัมปายะวิเวกสงบสมควรแก่สมณวิสัยแล้ว ให้บอกกัน ผลที่สุดก็ได้รับจดหมายของท่านมหาอยู่ที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่สงบเงียบสมควรแก่ผู้บำเพ็ญวิปัสสนาธุระ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็ได้มุ่งหน้าขึ้นรถยนต์โดยสาร ไปถึงวัดหัวหินพักอยู่วัดนี้ สามวันสามคืน ในคืนวันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิเจริญภาวนา กำหนดอานาปานสติ เกิดนิมิตปรากฏได้ยินเสียงเกิดขึ้นที่หู กล่าวบอกว่า ให้เราหยุด หยุด ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เราก็นึกขึ้นที่ใจว่า อวตะอโหโอหนอ นี่คือเสียงสำเนียงอะไรจึงมากระซิบบอกทางหูว่าให้เราหยุดทำสมาธิ ในที่สุดเราก็ลงจากกุฏิไปดูข้างล่าง ที่ไหนที่ไหนก็ไม่เห็นมีอะไร ทั้งนี้จะเป็นเทพยดาหรือปีศาจ พญามารมาสังหรณ์ก็ไม่รู้ แต่ความจริงคงจะเป็น อารมณ์เกิดจากจิตสัญญาวิปลาส คือธาตุกำเริบ ซึ่งอากาศความร้อนตามสรรพางร่างกายขึ้นสูงมาก อาจจะเกิดจากอาการไข้มาลาเรีย มันติดจากภูเขาซับม่วง ปากช่อง และภูเขาวงจันทบุรี ทำให้เสียสมองมาก และจิตใจก็ไม่สบายทุรนทุราย คงจะไปสู่เกาะสมุยไม่ได้เสียแล้ว เราสมควรกลับไปปรึกษาหารือกับพระอาจารย์ที่สอนกรรมฐานเดิมอีก ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรให้เราทำใจดีๆ แล้วพิจารณาธรรมะที่ท่านสอนไปแล้วนั้น พยายามภาคเพียรไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวปัญญามันจะรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม ทำจิตให้ว่างจากอารมณ์ที่ดีและชั่ว ปล่อยวางไปทีละเล็กทีละน้อย สัญญาอารมณ์หลงมันก็จะหมดไปเอง จิตของเราก็จะหลุดพ้นจากทุกขเวทนาไปเอง หลวงปู่คำมีท่านให้ข้อคิดดังนี้ เหตุนี้ขอให้เราจงได้สำรวมระวังจิตไว้อยู่เสมอ มีสติตื่นอยู่ทุกเมื่อ พญามารก็จะไม่แลเห็น และไม่ตามทันดังประพันธ์ภาษิตว่า เยจิตตตัง สยยะเมสสะ นะติ โมกกะคะนะติ มาระพนะทนา แปลว่า ผู้ใดจักระวังจิตอยู่ ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร ดังนี้ มีเรื่องเล่าไว้อยู่ว่า ในสมัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ข้าพเจ้าได้เข้าไปอบรมพระกรรมฐานอยู่กับสำนักหลวงพ่อเจ้าคุณเทพมงคลมุนีวัดปากน้ำ อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธัญบุรี แล้วได้เข้าไปกราบนมัสการขอศึกษาเล่าเรียนพระกรรมฐานกับท่าน ท่านก็ถามเราว่าบวชได้กี่พรรษา เราก็ตอบท่านว่าบวชได้ยี่สิบสองพรรษา ทำไมอดเรื่องผู้หญิง ได้เรื่องบุหรี่อดไม่ได้หรือ บุหรี่มันวิเศษวิโสกว่าผู้หญิงเชียวหรือ เออ เมื่อท่านให้โอวาทกรรมฐานข้อคิดดังนี้แล้ว เราก็ออกมาพักผ่อนหย่อนอารมณ์อยู่ที่กุฏิเล็กๆ ที่คุณแม่ชีสอนท่านถวาย พร้อมทั้งให้ความอุปถัมภ์การทุกอย่าง เครื่องอุปโภคบริโภค ท่านปวารณาครั้งแล้ว ก็มานั่งสมาธิภาวนาว่า สัมมาอรหัง เรื่องธรรมกาย พิจารณาโอวาทที่ท่านให้ไปนั้น ตั้งใจทำสมาธิอยู่สามวัน ว่าจะละบุหรี่ให้ได้ แต่ก็กังวลอยู่เรื่อยๆ เมื่อถึงวันที่สี่ ก็ฝึกหัดตั้งจิตใจใหม่ เปลี่ยนอาหารใจใหม่ พยายามอดทนด้วยความขันติให้มั่นคง แล้วใช้ความเพียรอย่างเรี่ยวแรง พยายามทำสมาธิเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนไม่หลับนอน แล้วสมาธิจิตก็สงบลงได้จากความอยาก จึงนึกได้ บรรลุมีความรู้ความเห็นแจ่มแจ้งขึ้นที่ใจว่า อวตโห โอ้หนอ เราจะมายอมเป็นทาสตัณหาของบุหรี่แค่นี้หรือ หลวงพ่อให้ข้อคิดแก่เราดีแล้วหนอ ถูกต้องดีละดีแล้ว เมื่อเกิดสติปัญญานึกได้เช่นนี้ ก็ค่อยๆทิ้งบุหรี่ละเสียได้ ก็รู้สึกสบายกายสบายใจ ไม่ทุรนทุรายอะไร ตั้งใจมีสติบำเพ็ญเพียรอยู่กับหลวงพ่อนานพอสมควร แล้วผลที่สุดท่านได้ประกาศในท่ามกลางหมู่พระสงฆ์ว่า มีพระภิกษุองค์หนึ่ง ได้เข้ามาปฏิบัติกรรมฐาน คือ ศีล สมาธิ ปัญญา อยู่ที่นี่ ได้บรรลุสำเร็จธรรมกายแล้ว ได้ออกไปอยู่ภูเขาแล้ว ซึ่งต่อนนี้ได้นมัสการลาท่านออกไปบำเพ็ญสมถวิปัสสนา อยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรีกับหลวงพ่อปู่ดำมีจนตลอดมา หมายเหตุ แต่ที่จริง ข้าพเจ้าเองปฏิบัติก็ไม่ได้อะไร เป็นเพียงเป็นนิสัยที่เลิกบุหรี่ได้เท่านั้น ซึ่งข้าพเจ้าเป็นพระที่ติดบุหรี่มาก ซึ่งวันนั้นบริษัทวีรวรรณได้นำบุหรี่ของฝรั่งไปถวาย แล้วสูบที่เฉพาะหน้าของพระเดชพระคุณ ทั้งนี้ก็นับว่าเป็นมงคลอันอุดมของข้าพเจ้าแล้ว ตอนเปิดประตูเมือง กายนคร บัดนี้ถึงกาลสมัยฤกษ์งามยามดี มีจิตใจบริสุทธิ์ สะอาดที่จะได้เปิดประตูเมืองกายนคร คือเมืองหลวงของพระเจ้าจิตตราช ก็ต้องอาศัยปัจจัยเหตุสองประการ ที่ประชุมกันเข้ารูป รูปธรรมกายอย่างหนึ่ง นามธรรมกายอย่างหนึ่ง พระพุทธองค์ท่านจึงได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่ได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในเมืองกายนครนี้ และจิตเจตสิก ให้รู้จักความเป็นจริงของตัวทุกข์ สอนให้รู้จักทุกข์ทางปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ สอนให้รู้จักเหตุเกิดแห่งทางดับทุกข์ แล้วสอนให้รู้ทางเข้าไปดูเมืองหลวง กายนครอันนี้ เป็นเมืองหลวงอันกว้างใหญ่ที่สุดของโลก มีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ มีประตูอยู่เก้าช่อง คือ ตาสอง หูสอง จมูกสอง ปากหนึ่ง ทวารหนักหนึ่ง ทวารเบาหนึ่ง มีเจ้าพนักงานคอยพิทักษ์รักษาอยู่ภายในเมืองหลวงนั้น คือพระราชาจิตตราช แปดสิบเก้า พระองค์ มีอัครมเหสีอยู่ ห้าสิบสอง พระองค์ ได้แก่เจตสิกคืออารมณ์ที่เป็นมายา คอยพยายามหลอกลวงพระราชาจิตตราชอยู่เสมอ และมีขุนพลหลวงสติ เป็นผู้คอยพิทักษ์รักษาประตูเมืองกายนครอยู่ทุกเวลา มีพระเจ้าปู่คืออวิชชา พระเจ้าย่าชื่อพระนางตัณหา คอยพยายามให้ความอุปถัมภ์บำรุงบำเรออยู่ตลอดกาล เมื่อพระราชาจิตตราชพลั้งเผลอเมื่อใด พระนางเจ้าทั้งสองก็เข้าไปประเล้าประโลมให้พระองค์หลงใหลไปตาม แล้วก็ทรงอนุมัติ เมื่อนั้นและอีกฝ่ายหนึ่งจะมาเป็นศัตรู ครั้งได้โอกาสเมื่อใด ก็พกพาบริวารเข้าโจมตีเมืองกายนครของเรา ให้แตกแยกเป็นจุลวิจุลไป ส่วนพระจิตตราชก็ทรงอยู่ไม่ได้ ต้องไปสร้างพระนครใหม่อีก หน้าที่ของพญามัจจุราชใช้มหาอำนาจ ไม่ไว้หน้าไว้ตาใครเลย ถึงแม้ว่าบุคคลผู้ใดจะเอาเงินทองสักหมื่นแสนล้านบาท ไปขอไถ่ถอนเอาชีวิตไว้ พญามัจจุราชก็ไม่ยอมรับ ซึ่งมีนายทหารเอกสองคน คอยให้ความสนับสนุนคือ หลวงชลา พยายามทำลายเมืองกายนครของเราให้ชำรุดทรุดโทรม อีกหลวงพยาธิก็ใช้อิทธิพลเข้าโจมตีบีฑาเบียดเบียนเสียบแทงเมืองกายนคร ให้เหี่ยวแห้งไปโดยความเศร้าโศกโศกาปริเวทนาการต่างๆ ชีวิตของพระองค์ย่อมเหือดแห้งหายไป นี้แลท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้มีสติปัญญาไม่ประมาทในเมืองกายนครนี้ ให้เห็นภัยในวัฏสงสารด้วยปัญญา ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ได้มาค้นพบมูลความเป็นจริงของธรรมชาติ ด้วยการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่อายุได้สิบหกปี ถึง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปี ชีวิตของเราเหมือนกับการเดินทางไกล ใกล้ขึ้นสูง ลงต่ำ การงานที่ทำนั้นได้สมหวังบ้าง ไม่สมหวังบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง เดือดร้อนใจบ้าง ไม่เดือดร้อนใจบ้าง บางครั้งก็เจริญขึ้น บางครั้งก็เสื่อมลง บางครั้งก็สนุกเพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิงใจ บางครั้งก็ดีใจ บางครั้งก็เสียใจ บางครั้งร้องไห้ บางครั้งก็หัวเราะ หมดสิกรรมค่ะ พิจารณาเห็นเมืองกายนครมันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ ย่อมมีกฎของธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงไปได้ตามความต้องการของเขา บอกมันให้หยุดมันไม่หยุด ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธเราทั้งหลาย ผู้มีสติปัญญาอันหลักแหลมว่องไว มาวิเคราะห์มูลเหตุความจริงให้รู้แจ้งชัด ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มันเกิดมาจากอารมณ์อะไร ให้เราเป็นทุกข์มีโทษ เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเราอย่างไร เราต้องทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ในเรื่องเมืองกายนครนี้ไว้ในใจให้ถูกต้อง ในอาการพิธีจะฝึกหัดจิตของเราให้เป็นสมาธิให้ตั้งมั่น ให้เยือกเย็นใจเหมาะสมแก่การงาน การใช้พิธีฝึกหัดจิตแบบง่ายๆ ไม่ให้เป็นโทษเป็นภัยแก่ชีวิต และร่างกายในเมืองกายนครของเรา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดความเสื่อมเสียหายอะไร บางคนทำไปแล้วเกิดความกลัวในการปฏิบัติเรื่องมันเกี่ยวกับการฝึกหัดจิต คือ กลัวมันเกิดเป็นบ้า เพราะเคยพบเห็นเพื่อน บางคนไปเจริญภาวนามีอาการผิดปกติ ทางด้านจิตใจนั้น มันย่อมมีมูลรากฐานความจริงมาจากความเชื่อถือ ผีสางนางไม้ ในทางที่ผิดอยู่ในจิตใจเวลาเราไปปฏิบัติ ก็มีพิธีรีตอง คือปรารถนาอยากทำให้เกิดความขลังศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิปาฏิหาริย์ด้วยประการต่างๆ คือ ความเชื่อถือในทางเหลวไหลไม่ถูกต้อง มีอยู่ในด้านจิตใจแล้ว เมื่อเราไปเห็นการกระทำอย่างนั้นเกิดความกลัว ทำไปเท่าไหร่ก็ไปพบแต่นิมิตคือ อารมณ์เกิดกับจิตไม่ดีในขณะที่เรานั่งภาวนา ก็เกิดนิมิตความกลัวขึ้นที่ใจ ในสิ่งนั้นๆ แล้วจิตมันก็เห็นผิดปกติไป ทั้งนี้เรียกว่ารากฐานมันตั้งไว้ในทางที่ผิดไม่ถูกทาง ก็เลยเกิดความเสียหายแก่ชีวิตของตน ฉะนั้นจึงขอชี้แจงแนะแนวทางทำความเข้าใจเสียว่า เราอย่าไปคิดว่าไปนั่งเจริญภาวนาแล้ว อย่าไปคิดให้มันนอกเหนือที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการทำจิต ว่าอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ ผิดหลักที่พระองค์ท่านตรัสไว้ ความจริงพระองค์ท่านมีพุทธประสงค์ เพื่อประโยชน์ให้ทำใจให้สงบ ทำจิตใจให้มั่นคง มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องละอองใสสะอาด เหมาะสมกับการงานที่เราจะทำ มิใช่จะเอาอำนาจอิทธิพลทางด้านจิตใจ ไปนั่งเจริญภาวนานำไปใช้ในทางที่ผิดเช่นนั้น หรืออย่างใดอย่างหนึ่งทั้งสิ้น ข้อสำคัญก็คือ เรื่องพระองค์ท่านสอนธรรมะใช้ เพื่อพิจารณาในชีวิตสังขารความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ธรรมย่อมเป็นของไม่เที่ยงจีรังยั่งยืนอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมเป็นไปตามสภาพของธรรมดา คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ให้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่า ตัวเราของเราของเขา ซึ่งเป็นเพียงของสมมุติบัญญัติเท่านั้น ชีวิตและร่างกายในเมืองกายานครนี้ ทุกส่วนพวกเราย่อมยืมของธรรมชาติมาเกิด มาแก่ มาเจ็บ มาตาย ด้วยกันทั้งนั้น พวกเราไม่มีอำนาจที่จะว่ากล่าวห้ามปรามกับพญามัจจุราชได้เลย ดังเทศนาในว่า นะหิโน สังคะระณะนะเต นะ มหาเส เนนะ มัจจะจุนา แปลว่า ความผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชคือ ความตายอันมีกองทัพใหญ่เสนามากนั้นไม่ได้เลย กล่าวอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ขอกราบท่านปู่เครื่อง สุภัทโทด้วยเสียงเกล้าเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ของพระพุทธเจ้าแท้จริง ของท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมแท้จริง ขอท่านหลวงปู่เครื่องสุภัทโทแท้จริง ได้โปรดประทานพรวิเศษที่สุดและดีที่สุด ให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ อย่างมหัศจรรย์ทันใจปาฏิหาริย์ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข คิดดีพูดดีทำดีเจริญทางโลกทางธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมได้สิ่งนิพพานพ้นชนชั่วนาการนะเจ้าค่ะ ค่ะหนูขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะเจ้าค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะเจ้าค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และถ้ามีโฆษณาเข้ามาในช่องของหนู ขอท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารักอย่าได้กดข้ามนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และกราบขอบพระคุณท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ยังกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และมาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ให้หนู ซึ่งเป็นกำลังใจให้หนูมากๆเลยนะเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะขอบขอบพระคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะและขอท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารัก ขอได้ยังติดตามหนูตลอดไปนะเจ้าค่ะ และขอบพระคุณที่มาหนังสือ ประวัติอัตถจริยาภาวนาจิตของหลวงปู่เครื่องสุภัทโท ที่ให้หนูได้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานมาณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาวุโสกัลยาณมิตร